อันนี้มันคุยโทรศัพท์เหรอ
อืม
ครับ
ค่ะ
เป็นไงไปก็
ถ่ายให้เห็นตรง ชัดๆเลยนะ
ไหนจ้า
อันนี้คือคนที่ขึ้นมาช่วย
ใช่นี่มันน่าจะเดินเดินหาห้องไม่รู้อยู่ห้องไหน มันก็คงเดินไปถูกทางเนาะ เอาผู้ชายอีกคนนึงคือคนที่เปิดประตูให้ใช่ไหม
ใช่คือพี่คนนั้นอะ อ๋อเขาขึ้นมาด้วย
อืม
นึกว่าพี่เขารีบไปรับแฟน
อืม เราได้ร้องไหม
ร้อง
นี่ไงพี่เขาชี้แล้วว่าห้องนี้เขาได้ยินเสียงเลยนะ
จังหวะออกมาพอดี
มืออย่าสั่นดิ
มือเดียว รอรอ
แล้วมันชี้หน้าเลย
มันชี้หน้ามันว่าอะไรอะตอนนั้นอะ เราจำได้ไหม
เหมือนมันบอกว่ามันอะเป็นแฟนเก่าหนู บอกว่าเออเนี่ยก็แฟนเก่า
ที่ส่งให้พี่เมื่อกี้ ถึงช่าง
คนนี้เป็นช่างค่ะแล้วน้องก็ถามน้องสาว ว่าจะทะเลาะกันแล้วทีนี้น้องก็เลยแบบตอนนั้นร้องไห้ก็เลย
อยู่ที่ไหนข้างไหน
เพื่อนน้องอะถามว่ามึงขึ้นมาทำไม แล้วมันบอกว่า
ในเปียก
ทิติวัฒน์ตีพันธ์
คนที่ก่อเหตุนะคนนี้นะ อันนี้คือเขาพยายามที่จะ ปลุกปล้ำแล้ว ดันเข้าไปในห้อง
ค่ะ นี่ความ
อันนี้คือคลิปนี้เป็นคลิปในลิฟต์
ใช่ค่ะกล้องวงจรปิด
วันนี้เดินทางเข้าพบตำรวจเรื่องอะไรครับ
ช่างที่คอนโดค่ะพยายามขึ้นไปข่มขืนน้องสาวค่ะ แต่ว่าวันนี้น้องไปเรียนก็เลยมาแทน
เหตุเกิดวันไหนครับ
เหตุเกิดวันที่19ค่ะ19ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ลักษณะการก่อเหตุเป็นยังไงครับ
คือวันนั้นน่ะหนูไปตลาดน้องกำลังจะกลับเข้ามาคอนโดแล้วทีเนี้ยน้องอะทำคีย์การ์ดหายก็เลยให้ช่างอะค่ะที่เขาทำงานอยู่อะค่ะมาเปิดประตูให้พอเปิดประตูเสร็จปุ๊บเขาก็เดินตามเข้ามาในลิฟต์แล้วก็ตามขึ้นไปในห้องเลยค่ะแล้วก็ พยายามเข้าตามน้องไปเลยในยันในห้องนอนเลยค่ะใช่แล้วก็แบบ พยายามแบบ ถอด
จะปลุกปล้ำข่มขืนอะไรอย่างนี้
กางเกงใช่ใช่ค่ะ ใช่
แล้วเขาทำยังไงต่อครับตอนนั้นได้มีใครมาช่วยน้องไหม
ก็คือเพื่อนที่มาส่งอะที่ไปกินข้าวด้วยกันน่ะค่ะคือเขาก็แบบไม่ไว้ใจอะค่ะก็คือเขากะว่าจะให้เข้าห้องให้ปลอดภัยก่อนแล้วเขาถึงจะกลับบ้านแต่ก็คือเพื่อนน่ะรออยู่ข้างหน้าคอนโดไม่ได้เข้ามาด้วย ทีนี้ตาคนเนี้ยค่ะช่างอะค่ะเขาก็เลย ทำแบบนี้ขึ้นน่ะค่ะใช่แล้วพอเพื่อนอะที่อยู่ในสายที่คุยกันไว้ว่าเพราะว่าน้องไม่ไว้ใจอะค่ะ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ย เพื่อนอีกคนที่รออะค่ะเขาก็พยายามจะเข้าคอนโดแต่เข้าไม่ได้เพราะมันต้องใช้คีย์การ์ด ทีนี้มันมีจังหวะที่ลูกบ้านอะค่ะออกพอดีออกไปข้างนอกพอดีเขาก็เลยขอร้องให้ลูกบ้านคนนั้นน่ะค่ะช่วยเปิดประตูให้แล้วก็ตามมาขึ้นมาช่วยน้องหนูทันค่ะ ใช่
แล้วหลังก่อเหตุเราดำเนินการยังไงต่อบ้าง
ก็คือคืนนั้นก็แบบสติแตกค่ะทำอะไรไม่ได้เพราะว่าน้องหนูก็แบบยังเด็กอยู่ด้วยอะค่ะก็คือคุยกันก่อนถามเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นพอเช้ามาก็มาแจ้งความค่ะ
แล้วเรื่องคดีความเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะตอนนี้ก็คือตำรวจก็นัดสอบสวนเสร็จแล้วแล้ววันนี้เอาหลักฐานมาให้ค่ะเพิ่มเติมแล้วก็เดี๋ยววันอาทิตย์นัดสอบปากคำอีกรอบหนึ่งแล้วก็
แล้วตอนนี้คนก่อเหตุยังอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้คนก่อเหตุไม่รู้อยู่ที่ไหนค่ะแต่ว่าเขาอะเข้ามาที่สถานีตำรวจอะค่ะบอกว่า เขาอ้างว่าเคยเป็นแฟนเก่ากันแล้วก็เคยได้กันหลายครั้งแล้วค่ะแล้วเขาก็แบบว่าให้ปากคำอีกว่า แล้วมาครั้งเนี้ยก็คืองงไม่รู้ว่ามาแจ้งตำรวจทำไมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ใช่
ก็คือตอนนี้เขายังอยู่ข้างนอกเนี่ยเรากลัวเรื่องของความไม่ปลอดภัยไหม
คือกลัวค่ะเพราะว่าหนูอะไปคุยกับพวกหัวหน้างานเขาว่าหนูอะกลัวเรื่องความปลอดภัยของน้องว่ากลัวเขาจะมาทำร้ายร่างกายเพราะว่าทำให้เขาได้ออกจากงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลัวเขาจะมากลับมาทำงานแล้วก็ขึ้นไปข่มขืนน้องหนูอีกหรือว่าอาจจะโดนแบบถึงชีวิตหนูก็กลัวอย่างเงี้ยค่ะความปลอดภัยเพราะว่าน้องก็ต้องเดินทางไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อยากจะฝากถึงตำรวจไหมครับ
ก็คือแบบว่าหนูอยากให้ดำเนินเรื่องถึงที่สุดเลยค่ะเพราะ ว่าคนแบบนี้ก็คือแบบถ้าปล่อยไว้แบบเหมือนจะชะล่าใจค่ะก็กลัว
แต่เรายืนยันว่าน้องเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับ คนก่อเหตุ
ใช่ค่ะไม่เกี่ยวข้องเลยค่ะไม่ได้เป็นอะไรกันเลยค่ะ ค่ะ
แล้วเขามาติดพันน้องสาวเรานานไหม
คือถามว่าเขาไม่ได้เชิงติดพันอะคือแบบเขาอารมณ์แบบจีบค่ะผู้ชายมาจีบผู้หญิงอะไรเงี้ย
แต่น้องเราไม่เล่นด้วย
ใช่น้องหนูไม่เล่นด้วยค่ะเพราะว่าน้องหนูมันไม่ค่อยยุ่งกับใครอยู่แล้วค่ะใช่
มีอะไรจะฝากถึงคนที่พักอาศัยอยู่ตามลำพัง ตามคอนโดไหม
คือ ตอนนี้ก็คือแบบว่า อยากจะบอกเลยคือแบบไม่อยากให้ไว้ใจใครทั้งนั้นค่ะเพราะว่า คนเราไว้ใจใครไม่ได้ขนาดอันนี้เขาเป็นคนข้างในอะยังทำกับเราอย่างนี้ได้แล้วเราจะหาความปลอดภัยที่ไหนก็อยากให้แบบ save ตัวเองเยอะๆอะค่ะใช่